DJ Santuy.
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนกระตุกซูมแบบ ลอยๆนะครับ <laughs> เรียกว่างั้นหรือเปล่า แต่ผมเรียกว่างั้นนะครับ ก็ ผมจะไม่พูดถึงพวกเพลงพวกมาร์กอะไรนะครับ ผมจะข้ามเลยให้เพื่อความไวนะครับ เท่าที่ผมทำ2วิธีครับ โอเค ผมจะมาดูที่วิธีแรกนะฮะ วิธีแรกก็เดี๋ยวผมอันนี้ก่อนไว้ทำวิธีที่2วิธีแรกก็คือตัดแยก กันอย่างนี้ เดี๋ยวผมไม่เอาท่อนนั้นแล้วกัน แต่แล้วมันจะมีท่อนนะ ผมขอไม่เอาท่อนรัวๆนี้แล้วกัน ผมจะเริ่มตรงนี้เลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อ๋อถ้าตัดแยกก็คือกด แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ถ้า mark แล้วมันจะไปตรง mark เลยนะครับ กดตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะ แยกนะ สอนไว้ก่อน จะได้เข้าใจกัน โอเค เราก็มาเริ่มท่อนเลย ท่อนนี้นะครับ ท่อนเริ่มของเราก็คือ นะครับ เอฟเฟกต์ที่จะใส่ตอนแรกนะครับ ก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่ สีและแสงนะครับ แล้วก็มาที่ การเปิดรับแสงแกมมานะครับ บวกเข้าไป มาครับ จุดแรก เอ๊ะ เดี๋ยว ยังไม่ต้องมานะครับ ปรับเพิ่มเป็น ความสว่างสัก1ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเลื่อนเอาไว้ข้างหน้าและข้างหลังนะครับ ทีนี้มาอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของ layer นะครับ เอาให้กลางที่สุดนะครับ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ แล้วก็ปรับให้เหลือ0นะครับ 0.00 อย่างนี้ มา แล้วก็มาที่ระหว่าง มาร์กตัวแรกกับตัว2นะครับ แล้วกดตรงกราฟตรงนี้นะครับ เข้าไป แล้วกราฟนะครับ ปรับอย่างนี้ นะครับ ส่วนตัวหลังปรับแบบนี้ นะครับ นะครับ ปรับแบบนี้นะครับ ต่อมาก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่ ย้ายแล้วก็แปลงนะครับ แล้วก็ ย้ายทับแปลงนะครับ แล้วก็มาที่ Pull Size จริงๆ ถ้ามีท้ายก็เพิ่มท้าย แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ท้ายผมจะเอาแบบไม่ต้องใส่ท้ายนะครับ มาที่นี่แล้วก็ปรับเป็นปรับตรงความถี่ให้ต่ำสุดเลยนะครับ ปรับหดให้มากสุดเลยก็คือ1นะครับ ขยาย ปรับเป็น แล้วแต่ว่าจะขยายเยอะแค่ไหน ผมเอาสัก 1.30 นะครับ มาไว้ด้านหน้าแล้วก็ไว้ด้านหลัง ทีเนี้ยมาจุดกลางจุดเดียวกันกับแสงเลย แต่ว่า กดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะไปถึงตรงกลางเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาร์ก แล้วก็ปรับเป็น 1 นะครับ กราฟแบบเดียวกันเลยครับ แต่ว่าต่างกันเล็กน้อย ต่างกันตรงที่ตรงนี้ไม่ ตัวข้างล่างอยู่ประมาณตรงกลางๆนะครับ แบบนี้ ต่อมาเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ไม่ใช่ ครับ เบลอนะครับ มาที่เบลอนะครับ แล้วก็ริ้วแบบเส้นตรงนะครับ นะครับ ก็ปรับเป็นประมาณ 0.3 พอนะครับ มาไว้ด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็มาจุดเดียวกันตรงกลางอีกแล้วนะครับ อุ้ย ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วปรับเป็น 0 นะครับ กราฟแบบเดียวกันกับแสงเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ เอ้ย แล้วก็ Color Effect นะครับ กด Color Effect ก็คือกดจุด3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Color นะ หรือว่า Copy Effect นะครับ แล้วก็มาวาง ทุกท่อนเลยนะครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับ วางไป ผมเอาถึงแค่ตรงนี้พอนะ ท่อนหลังผมขี้เกียจทำละ ถ้าทำหน่อยลองทำหน่อย ชื่อ ทำให้มันหมดไป ไอขอไอ การตัดต่อกระตุกแบบนี้นะครับ มันทำได้หลายแบบนะแต่ว่า มันจะมีแบบที่แบบยุ่งยากนะครับแต่ผมไม่ชอบผมก็เลยมาทำแบบนี้นะครับ พอใส่เอฟเฟกต์ครบทุกท่อนแล้วนะครับก็ กดแช่ที่ตรงลูกตาตรงนี้นะครับคือการรวมกลุ่มนะ กดแช่ที่ตรงลูกตาด้านหน้านะครับด้านหน้านี่นะครับ กดแช่ตรง layer ที่เราจะรวม แล้วก็ลาก เอาทุก layer เลยนะครับกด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 ลากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เอาทุก layer ที่เราใส่ไปตะกี้นะฮะ ที่เราใส่ไปไม่ต้องทุกหมดนะครับ แล้วก็กดรวมกลุ่ม มันอยู่ประมาณนั้นแหละ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ กดที่ layer ที่เป็นกลุ่มนะครับกดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับกดเพิ่ม มาที่ย้ายแปลงนะครับแล้วมาที่สั่นบวกเข้าไป มุมนะครับอันแรกปรับเป็น 90 นะครับ ความถี่หรือ frequency นะครับปรับให้เหลือ 50 นะครับ แล้วแต่ความชอบ โอเคครับ เสร็จแล้วก็กดจุด3จุดแล้วก็ทำซ้ำนะครับมาที่สั่นตัวนี้นะครับสั่นตัวที่เราทำคัดลอกมานะครับ แล้วก็ปรับมุมเป็น0ปรับความถี่เป็น 2.5 ปรับนี้ประมาณ30ก็จะได้อย่างนี้ นะครับต่อมาก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ มาที่ย้ายแปลงนะครับแล้วก็มาที่แกว่งนะครับเพิ่มเข้าไป Frequency ปรับ ให้สัก 75 ก็ได้นะครับมุมก็ มุม 1 นะครับปรับประมาณ 2 หรือ 2.5 ก็ได้ ก็จะได้อย่างนี้ แต่ถ้าอยากให้มันหน้าจอเต็มนะครับ ถ้าเราทำขั้นตอนนี้เราเพิ่ม tile มันจะเป็นแบบนี้นะครับ tile จะอยู่ใน ไหนวะ สมมติเราเพิ่ม tile นะครับ สังเกตนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเพิ่ม tile แล้วมันต้องขยายครับ มันจะแปลกๆ เห็นไหม พอใส่ tile ในเอฟเฟกที่เราตัด ที่เราทำวิธีนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเห็นปะ ซึ่งผมจะมาสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้มันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ แต่วิธีนี้ต้อง export 3รอบนะครับ2รอบนะครับ โอเค ผมปิด2อันนี้ไปก่อน ผมถือว่าสอนแล้วนะครับ อันนั้น โอเค ผมย้ายลงมาข้างล่างก่อน มาที่อันนี้นะครับ เหมือนเดิม เอ้ย ไม่เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่ เราจะต้องมาใส่เอฟเฟกต์ให้ครบก่อน มาที่เบลอครับ เอ๊ะ มาที่อะไรว่าบิดเบี้ยวนะครับ warp มาที่ tile แล้วบวก tile เข้าไป แล้วก็เปิดตรงกระจกเงาหรือ mirror นะครับ ปุ๊บ เปิดอย่างนี้ปุ๊บนะ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ เหมือนเดิมครับ ที่เหมือนเดิมที่ทำให้มันดูลอยๆนะครับ ก็คือสั่น ปุ๊บ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ปรับเป็น 90 นะครับ ปรับเป็น 50 นะครับ ปรับเป็นประมาณ 40 จะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่คนนะครับ ทำซ้ำครับ อันสั่นที่2 ปรับมุมเป็น0 frequency 2.5 ชึบ 30 บวกเอฟเฟกต์ ผมรัดนะ แกว่งทำเหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนหลังจากรวมกลุ่มแล้วของอันนั้นนะครับ เหมือนกัน มุม1ลบ2.5 มุม2 2.5 ขัดกัน โอเค อ๋อ อันที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับ อย่าลืมใส่ เบลอ แล้วก็ motion blur นะครับ อย่าลืมใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะถ้าใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ แต่ว่า นั่นแหละ ผมลืมบอก ผมก็ตัดก่อน เฮ้ย เดี๋ยวต้องใส่ครบก่อนแล้วค่อยตัด เฮ้ย มันตัดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปตัด ทายสั่นๆแกว่ง โอเค ต่อมาก็ motion blur นะครับ blur แล้วก็ motion blur นะครับ แล้วก็ดูว่ามันลอยได้ใจไหม มันเบลอไม่ค่อยอะไร นะครับวิธีนี้ก็คือการใส่รอยก่อนแล้วค่อยกระตุกนะครับ โดยวิธีนี้ต้อง Export 2 รอบก็คือ ทำใส่รอยปุ๊บก็ Export เลยนะครับ อ๋อแล้วถ้าถามว่าทำไมเราใส่รอยแล้วเราไม่ตัดเลย มันเป็นอย่างนี้ครับ เห็นปะมันแบบกระตุกปุ๊บปุ๊บนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้าทำไมไม่รวมกลุ่มแล้วตัด เหมือนกันครับ เหมือนเดิมเลย มันจะแปลกๆนะครับ เพราะนั้นก็เลยต้อง Export นะครับ เดี๋ยวขอเวลา Export สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา Export คลิปอันนั้นไปแล้วนะครับ เราก็กดบวกนะครับ แล้วก็บวกคลิปอันนั้นเข้ามาเลยนะครับผม บวกเข้ามานะครับ มาหน้าสุดแล้วก็บวกเข้ามานะครับ แล้วก็ อันไอ layer อันก่อนที่เรา Export ไปก็ปิดลูกตามันได้เลยตรงนี้นะครับ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างได้เลย โอเค ตัวนี้มันจะมีเสียงซ้อน ผมขอปิดเสียงนี้ก่อน ก็ถามว่าทำไมต้อง Export ก่อน เพราะว่าอันนี้เราจะใส่แบบทายมันไม่กระตุกกระตุกยิกยักยิกยักเหมือนไออันที่แล้วนะครับ มันจะ เราเวลาตัดมันจะไม่กระตุก แต่ว่ามันจะ lag แทนนะครับผม มันจะ lag แทน เพราะว่ามันเป็นวิดีโอด้วยนะครับ ก็ตัดไปนะครับ พอบวกเข้ามาก็เราก็ตัดตามจังหวะเหมือนเดิม เหมือนแค่สลับวิธีกัน แต่ว่านี้จะค่อนข้างที่จะสวยกว่า สำหรับเอฟเฟกต์กระตุกนะครับ ก็เหมือนอันแรกเลยนะครับ ผมขอคัดลอกมาเลยละกัน ฟึบ แล้วก็เดี๋ยวแหลกแหลก แล้วก็มาวางได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แหลกไปใหญ่เลยอ่ะ ใส่ไปก่อนนะครับ ใส่ไปก่อน เห็นไหมครับ อันนี้ผมกดเล่นให้ไม่ได้นะครับ ถ้ากดเล่นก็จะประมาณนี้ นั่นแหละครับ มันกระตุกนะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะ ตึบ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  ตามจังหวะให้แต่ละล่าสุด ปึ๊บปึ๊บนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมว่ามันจะทายมันจะไม่ขยับดุกดิกดุกดิกนะฮะ มันจะสวย นะครับ แต่ก็นะ มันก็แหลก นะครับ นี่แถม ปึ๊บ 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 แบบนี้นะครับผม ถามว่าข้อแตกต่าง ถ้าจะให้เปรียบเทียบ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ขึ้นมาใหม่ให้ดูนะครับว่าข้อแตกต่างคืออะไร โอเค ทายของนี้เห็นปะเห็นสังเกตทายปะ มันจะขยับแบบนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ทายมันจะไม่กระดุก <laughs> กระดิกแบบนั้นนะครับ มันก็จะเห็นไหมนิ่งๆไปเลย แล้วก็กระตุกซูมเข้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้กรณีรูปแบบรูปไม่เต็มหน้าจอนะครับ ให้ยืดมันก็แปลกๆนะครับ ก็มาสอน2รูปแบบนะครับ สำหรับกระตุกซูมนะ หลักๆก็คือเอฟเฟกต์3อันนี้กับ ถ้าไม่นับทายก็ 1 2 4 อันนี้นะครับผม มีเบอร์ด้วยนะ ก็ที่จะสอนก็มีเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ